อ่ะเด็กๆมาร่วมงานวันนี้เป็นยังไงบ้าง
ครับ สวัสดีก่อนไหมสวัสดีก่อน
สวัสดีครับ สวัสดีครับพวกเรา PERSES สวัสดีครับ
PERSES สวัสดีครับ
มาร่วมงานวันนี้เป็นไงบ้างครับ
ครับก็จริงๆก็เป็นอีกหนึ่งงานเป็นแบบ IdolExchange เนาะเป็นแบบว่าบรรยากาศ แบบมีไอดอลเยอะๆอะไรเงี้ยพวกเราก็ดีใจที่แบบว่าได้มาเป็นส่วนหนึ่งของงานครับแล้วก็ได้ข่าวว่าแบบ
อ่า อ่า
มีแบบพรมม่วงให้ทุกคนได้เดินกันด้วยแล้ววันนี้พวกเราก็แต่งตัวกันมาแบบเข้าธีมสุดๆเป็นสีม่วงนะครับ
ครับอย่างผมก็กลมกลืนกับ background เลย เห็นไหม
หายละหายไปเลย
เออหายไปแล้ว
ในฐานะที่พวกเราเองก็เป็นหนึ่งในไอดอลของหลายๆคนเรารู้สึกยังไงบ้างที่วันนี้ได้มาเดินแบบแบบนี้
ครับ ก็จริงๆก็รู้สึก appreciate แล้วกันครับที่แบบว่าทุกคนแบบว่า มองว่าแบบเอ้ยเราแบบอาจจะเป็นไอดอลของเขาหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยแต่ว่าจริงๆพวกเราก็พยายามทำให้เต็มที่ในทุกๆครั้งในทุกๆงานนะครับแล้วก็หวังว่าแบบสิ่งที่พวกเราทำจะแบบเป็น inspiration ให้กับแบบใครหลายๆคนได้อะไรเงี้ยถ้าเกิดว่าใครเห็นแบบนั้นก็พวกเราก็จะตั้งใจทำแบบสิ่งที่พวกเราทำแบบนี้ให้ดียิ่งๆขึ้นไปครับ
อวยพร50 ปี IdolExchange หน่อย
ได้เอาสิ
ครับก็อะไรนะครับ
โอ้ยพร50ปี Exchange
อวยพร 50 ปี IdolExchange
IdolExchange อ๋อโอเคครับ ก็ขอให้ IdolExchange ก็จัดขึ้นทุกปีทุกปี แล้วก็ขอให้งานใหญ่ขึ้นทุกปีเลยครับ ปีนี้ 50 ปีแล้ว น่าจะมีไปถึง 100 ปีนะครับ เพราะว่า Idol ผมคิดว่ายังไงก็ต้องมีทุกยุคทุกสมัยอยู่แล้ว ขอบคุณ IdolExchange ที่พา Idol ทุกคนมาแบบแสดงโชว์แล้วก็พบปะกับ แฟนๆอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เป็นวันดีๆอีกวันหนึ่งครับผมขอให้อยู่อย่างนี้อีก100 ปีพันปีเลยครับผมขอบคุณครับ
ปีนี้เป็นยังไงบ้าง สำหรับ
ปีนี้เป็นไงบ้าง
PERSES ก็จริงๆเราก็ เตรียมโชว์มาแหละสำหรับทุกงานแล้วก็แบบพยายามจะเต็มที่ให้กับทุกโชว์ทุกงานเลยครับผม
ครับ
ครับ
ได้ข่าวว่าช่วงนี้งานชุก
ครับผมก็เมื่อกี้ไปอีกงานมาเดี๋ยวก็ต้องไปเขาใหญ่ต่อครับผมจริงๆจริงๆเราชอบทำงานกันมากอยู่แล้วแต่ว่า เดี๋ยวก็ต้องหาเวลาพักผ่อนอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าตอนนี้ก็ลุยงานกันอยู่ครับผมใช่
มันอยู่ในช่วงปลายปีหรือว่ายังไงคะตอนนี้
จริงๆอันนี้เป็นมาสักพักแล้วครับก็ เป็นนิมิตหมายที่ดีเป็นสัญญาณที่ดีสำหรับแบบว่าวงของเราใช่
ยังดีที่ยังมีงานทำ
ได้
แสดงว่าเป็นสัญญาณว่าเราจะ mass ขึ้นไปเรื่อยๆ
แม่ขึ้นไปครับพี่จังแม่ขึ้นไปเรื่อยๆครับ
หวังว่าจะ mass ขึ้นเรื่อยๆครับโดยเฉพาะวันที่
ครับ
9 ธันวาคมนี้นะครับผมว่าเราจะปล่อยเพลงชื่อว่าอย่าฝืนนะครับผมก็หวังว่าเพลงนี้จะ
อีก2 วันครับ
mass แล้วก็ทุกคนจะชอบกันนะครับ
แมสอยู่แล้วแหละพี่พระเอกเขาอยู่ตรงนี้
สาธุสาธุสาธุ
นี่พระเอกอยู่ตรงนี้นะครับแมสครับแมส
นี่นะครับ
ก็ฝากด้วยนะครับผม
อ้าวพกลำโพงมาด้วยเป็นไงครับ
อ่ะพกลำโพงของคุณยังไงครับวันนี้
นี่เปิดเพลงใหม่
เพลงเราเองก็ค่อนข้างที่จะ mass อยู่แล้วเราคาดหวังกับเพลงนี้ต่อไปยังไง
เรียกได้ว่าคือเราเปิดอัลบั้มที่ 2 ด้วยเพลงบริการที่เป็นเพลงโชว์ performance แล้วก็ เป็นเพลงที่คนดูชอบแล้วก็ยอมรับในตัวในเรื่อง skill ด้วยเลยก็หวังว่าซิงเกิลที่ 2 ก็จะทำฟังก์ชันของมันได้ดี ก็คือเป็นแบบฟังก์ชันเพลงฟังที่ทุกคนบอกว่าสามารถ link relate กับชีวิตตัวเองได้ แล้วก็เชื่อว่ามันจะเป็นเพลงที่คอยให้กำลังใจหรือว่าให้ solution ให้กับใครหลาย ๆ คนได้ในเรื่องของความสัมพันธ์ครับ
อย่างบอดี้การ์ดเองก็คือไม่ได้แค่บนเวทีตอนนี้ก็เผื่อแผ่ไปถึงข้างถนนด้วย
หมายถึงว่า MV ใช่ไหมครับ MV ที่แบบ
มันยังไงคะ เหตุการณ์เกิดอะไรขึ้น
อ๋อ MV เหรอครับ
ใช่
ก็ขอบคุณทางค่ายที่ ทุ่มเงินกับพวกเราแล้วก็เอาพวกเราไปขึ้นหลาย ๆ ที่ครับ ก็ขอบคุณมาก ๆ ที่ช่วยกันโฆษณาครับ
อืม
ครับผม
เรารู้มาว่าหลานไอดอลหลายๆคนก็เล่นเพลงนี้ด้วย
แล้วเขาก็ถูกบังคับ
ใช่ครับ
เราไปจับมือฝา
ใช่
กเต้นด้วยนะครับอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ไปบังคับเขาเนี่ยแหละครับ
อ่าเราได้ไปใช้คืนเขาบ้างหรือยัง
ครับผม อะไรนะครับ
ไปใช้คืนเขาบ้างหรือยัง
เริ่มใช้ขึ้นแล้วครับ
ใช่แล้ว
เพราะว่าทุกคนก็เริ่มออกเพลงตามกันมาเรื่อยๆครับผมอ่ะตาอู่เริ่มแล้ว
พี่อู๋ไงพี่อู๋แล้ว
ใช่
พี่ตาอุ่นเริ่มทวงเรือละอันนี้
พี่เต้าหูจะเป็น feel แบบว่าคือด้วยความที่ช่วงนี้เขาแบบจะอยู่กับพี่ออฟโรดบ้างหรืออยู่คนเดียวบ้างอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเขาออกงานแล้วเจอเราอะไรเงี้ยเขาจะออกงานก่อนเราเขาก็จะเราโชว์เสร็จปุ๊บมาถึงละพี่อู๋เปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จนั่งรอขอถ่าย
อ่าอ่า
ยืนรอ
คอนเทนต์ด้วยหน่อยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เล่นเล่นอะไรเล่นอะไรกับพี่อู๋น่ารัก
อ่า
แต่เพลงที่เล่าถือว่าค่อนข้างที่ต้องแบบโชว์เยอะโชว์หนักแบบ
ค่ะน่ารักน่ารักมาก
สุด
นี้
เขาชอบครับ
อ๋อ
อ่า
รู้แล้วเป็นความชอบของเขาเพราะว่าเขามาแล้วหุ่นเขาลีนมาแล้ว
เขาเล่นมาไง
เขาต้องความต้องการของเขาคือแบบเพลงนี้เขาจะแบบเอ้ยเขาต้องเซ็กซี่ขึ้นเขาต้องดูโตขึ้นอีกอะไรเงี้ยเพราะว่าเรื่องร้องเขาแบบชัดเจนประจักษ์อยู่แล้วความนี้เรื่องเต้นกับเรื่อง performance เขาต้องแบบ มาแล้วเพราะว่าจริงๆเขาเป็นคนที่เก่งมากคนหนึ่งจริง ๆ ครับ
เราเองก็เซ็กซี่เข้าสู้ด้วย
ผมแล้วครับ ก็ทำได้ครับ
อ่
ใน
อ่า
ฐานะที่เราเป็นรุ่นน้องมัธยมมาด้วยกันอะไรเงี้ยเออเรา
าอยากลองโชว์ไหมอยากลองโชว์ไหม
ก็ทำตามรุ่นพี่เราได้อะไรเงี้ยเราก็มีความเซ็กซี่ในตัวเหมือนกันอะไรเงี้ยแต่ว่ารอโตขึ้นกว่านี้ก่อนครับ
อ๋อตรงนี้ด้วยอืมโอเค
ครับผม